ทำเลตรงไหนที่จะทำให้ลูกบ้านเนี่ยหรือลูกค้าเนี่ยเขาในเมื่อเขาเสียเงินซื้อบ้านเราแล้วเนี่ยคือเป็นทำเลที่มีความปลอดภัยที่สุดในชีวิตและทรัพย์สินเลย สวัสดีครับผมจำรัสสนจันทร์นะครับประธานกรรมการบริษัทแดนอรุณ Property นะครับแล้วก็ประธานกรรมการบริษัทแดนอรุณโลจิสติกส์ประเทศไทยจำกัด สำหรับจุดเริ่มต้นนะครับผมเนี่ยทำงานครั้งแรกนะฮะครั้งแรกเลยนะครับเมื่ออายุสัก 21 ปีเนี่ยผมได้ทำงานที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับหลังจากนั้นนะสักปีหนึ่งผมก็มาเรียนต่อนะฮะด้านวิศวกรรมโยธาที่กรุงเทพนะฮะแต่ก็ขณะเรียนเนี่ยผมเองก็ต้องไปทำงานที่อุบลด้วยทำให้ผมเนี่ยได้เรียนรู้ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีจำนวนเยอะนะครับไม่ว่าสถานที่ตรงไหนเป็นยังไงนะก็ได้มีโอกาสเรียนรู้ด้านอสังหาริมทรัพย์นะฮะในการที่มาของศิริทรัพย์ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับในการสร้างบ้านจัดสรรเนี่ยลำดับแรกเลยเนี่ยนะฮะที่เป็นองค์ประกอบหลักเนี่ยของเราเนี่ยก็คือเรื่องของทำเลตรงไหนที่จะทำให้ลูกบ้านเนี่ยหรือลูกค้าเนี่ยเขาในเมื่อเขาเสียเงิน ซื้อบ้านเราแล้วเนี่ยคือเป็นทำเลที่มีความปลอดภัยที่สุดในชีวิตและทรัพย์สินเลยอันนี้คือเป็นเบื้องต้นเลยนะฮะที่เราคำนึงถึงตลอดอันดับที่2นะครับในเรื่องของการวิศวกรรมการใช้วัสดุสุขภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยสูงนะครับลำดับที่3ที่ให้ความสำคัญคือทางด้านดีไซน์ทุกโครงการของเราเนี่ยจะมีการดีไซน์ที่เหมาะสม แน่นอนว่าเราคัดเลือกจากบริษัทต่างๆที่จะนำเสนอด้านวิศวกรรมโยธาด้านวิศวกรรมนะฮะการออกแบบที่สวยงามด้านสถาปัตยกรรมนะครับรวมถึงทำเลที่เหมาะสมตรงนี้เนี่ยที่เป็นจุดเด่นของเราเนี่ยในการนำเสนอตรงนี้เพื่อจะให้ลูกบ้านเนี่ยได้เข้าใจถึงบริบทของโครงการเราให้มากที่สุดในด้านของลูกค้าที่เปลี่ยนไปเนี่ยเราก็พัฒนาจากที่มีอยู่แล้วเนี่ยเอามาให้มากขึ้นนะฮะให้มากขึ้นให้บ้านเนี่ยมีที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับเพื่อให้เหมาะสมในสถานการณ์ปัจจุบันตรงนี้ครับ จุดเด่นของเราเนี่ยความเหมาะสมทางทุกด้านนะทุกด้านไม่ว่าทำเลหรือว่าเรื่องราคาที่เหมาะสมไม่ว่าเรื่องของความแข็งแรงด้านวิศวกรรมหรือความสวยงามต่างๆเนี่ยจะเป็นตัวประชาสัมพันธ์ในตัวเองโดยเฉพาะลูกบ้านที่อยู่ตรงนี้แหละจะเป็นเครือข่ายที่เขาช่วยประชาสัมพันธ์ของเราว่าเรามีอะไรบ้างข้อดีของเราและอีกอย่างหนึ่งที่เรามีจุดขายที่ทำให้ลูกค้าศิริทรัพย์เนี่ยมีการจองจำนวนมากเนี่ยก็คือการบริการหลังการขายซึ่งเราประดุจเหมือนกับว่าลูกค้าของเราเนี่ยคือตัวเราเองหรือเป็นพี่น้องเราเองที่เราต้องบริการลูกค้าหลังการขายอย่างไร ก็ต้องฝากนะฮะลูกบ้านทุกท่านด้วยนะครับในจังหวัดอุบลราชธานีและก็ใกล้เคียงนะครับก็คือการที่เราจะมีบ้านสักหลังนะครับตรงนี้เนี่ยซึ่งเราเนี่ยโครงการศิริทรัพย์เนี่ยเล็งเห็นความสำคัญของทุกคนนะครับในการที่จะมีบ้านสักหลังตรงนี้ ซึ่งจะมีองค์ประกอบหลายด้านนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราฝากศิริทรัพย์ด้วยในใจของพวกเราด้วยนะครับซึ่งมีความปลอดภัยสูงมากนะครับแล้วก็มีความคงทนต่างๆ ตามที่บอกมาแล้วนะครับทั้งด้านความสวยงามต่างๆ ตรงนี้เนี่ยนะในทำเลที่เหมาะสม และบอกจริงว่าศิริทรัพย์เนี่ยเป็นทำเลที่ดีที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานีเลยนะครับฝากด้วยครับ สวัสดีครับ